ก็มีเงินอยู่แล้วยามนั้นเฮาก็เป็นหยัง หางานทำแต่4 มื้อ 5 มื้อ ก็จบตัว
แม่สิไปหางานทำไสล่ะแม่คืออั่นไปส่งแต่บักหลาไปโรงเรียน หรือตอนหลาใหญ่
ลาจบ ม.1 ม.2 ม.3นี่บ่
บ่
ลาก็ขึ้นโรงเรียนน้องเตาพอลาจบบ่ไปไส อยู่แต่บ้านเฮ็ดงาน
บ่ บ่ลูก
แต่ว่าเราบ่เฮ็ดงานไกลคักดอก
อืม
บ่เฮ็ดงานไกลคักดอกลานะ
อืม
เฮ็ดงานใกล้ๆนี่ล่ะ
อืม
สร้างบ้านสร้างหยังให้เก่าเขาก็จ่ายเงินให้ตัว
บ่ลูก เข้าใจ
สั่นให้ลาขายน้ำปั่นบ่สั่น
อืม
ขายน้ำปั่นแห้งดีแต่ว่าเอาน้ำหลายๆเด้อ เคียงเบิดอันน้ำแข็งลาก็เอามานำไปซื้อขวดหลายๆรถน้ำแข็งก็จอดไว้ จังสั่นตัว มันจะไปยากอย่างนี้หางานทำ4 มื้อ 5 มื้อก็ได้เงินแล้วตัว
บ่